นี่จะนอนไปถึงเมื่อไหร่ทำไมไม่ลุกสักท
โอ้
ี
ยแป๊บนึงนะฉันไม่อยากลุกเลยอ่ะ
แต่เดี๋ยวจะแต่งตัวไปโรงเรียนไม่ทันนะ
จอยเอ้ยเดี๋ยว
เอ้ย มีอะไรอีกอะ
นี่ทำไมเธอมาอยู่บนเตียงฉันได้อีกแล้ววันเนี่ยฮะ
ก็บอกไปแล้วไงว่าพ่อแม่ของเราให้เราดูแลกันไม่ใช่หรอ
ก็ใช่แต่ไม่ใช่ให้เธอมาดูแลฉันถึงบนเตียงขนาดนี้อ่ะ
ก็ช่วยไม่ได้นี่นา ฉันต้องตื่นเช้ามาปลุกนายอะแต่พอเห็นนายนอนอยู่ก็เลยไม่อยากปลุกอะก็เลยลงไปนอนด้วย เผลอหลับไปงีบนึงอะ
โอ้ยจะบ้าเหรอเนี่ยอยู่ๆเข้าบ้านคนอื่นแบบนี้เลยเหรอวะ
เอ้า นี่ฉันเป็นคนอื่นสำหรับนายเหรอ
เออก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอกแต่ยังไงเธอก็เป็นผู้หญิงนะถึงแม้จะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กก็เหอะและดูสภาพที่เธอแต่งตัวมานอนกับฉันดิ
ไม่เห็นเป็นไรเลย อันนี้มันชุดว่ายน้ำของฉันต่างหาก
แล้วผู้หญิงดีๆที่ไหนใส่ชุดว่ายน้ำมาหากันแบบนี้ล่ะฮะ
ฉันก็ไม่ได้ใส่ไปหาใครนี่ ใส่แค่มาหานายคนเดียว
เออก็นั่นแหละแล้วทำไมถึงใส่แต่ชุดว่ายน้ำมาเนี่ย
ก็อยากไปทะเลนี่นา ฉันไปครั้งสุดท้ายกับพ่อแม่ตั้งแต่ฉัน10 ขวบแล้วมั้ง
โอ้ยอยากไปก็เข้าใจแต่ใส่ชุดขนาดนี้เลยเหรอ
นายอะไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าพ่อแม่นายพาไปเที่ยวตลอดเลยนี่ ฉันไม่เคยได้ไปไหนเลย
เออ เออเอาเป็นว่าถ้าปิดเทอมหน้าเดี๋ยวฉันพาไปก็ได้นะแค่ทะเลเองอ่ะ
จริงเหรอ สัญญานะ
เออเออสัญญา
เฮ้ย อย่างนี้ฉันต้องรีบไปเอฟชุดว่ายน้ำมาให้เยอะๆละ
โอ้ยยายบ้ารีบไปไหมอีกตั้งหลายเดือน
ไม่เอา มันต้องซื้อมาลองก่อนดิ
กว่าถึงวันนั้นเธอก็อ้วนขึ้นแล้วละมั้ง
เอ้ย นี่ ทำไมพูดจาแย่ขนาดนี้ฮะ
<laughs> พูดความจริงนี่นา
หืยเดี๋ยวเหอะ
อ่ะเอ้าพ่อ
คุณลุงคุณป้าสวัสดีค่ะ
เออ มิ้นลูก
<laughs> โอ้ไม่เป็นไรนะจ๊ะมิ้น
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะครับพ่อ
เอ้ย พ่อแม่มิ้นเขาโชคร้ายนะระหว่างที่ เราไปทำงานด้วยกันตอนนั้นจริงๆพวกเราทั้งสี่คนก็ต้องนั่งรถไปด้วยกันไปทำงานที่สถานีใหญ่แต่พ่อกับแม่โชคดีวันนั้นดันลืมของไว้ที่โรงแรมก็เลยต้องรีบกลับไปเอาของก่อนพ่อกับแม่มิ้นเขาก็เลยเดินทางนั่งรถคันนั้นไปก่อนและหลังจากนั้นอีกไม่กี่ชั่วโมงก็มีข่าวมาว่ารถประสบอุบัติเหตุตกเหวผู้โดยสารทุกคนเสียชีวิตหมดอ่ะ
ทำไม มิ้นต้องมาเจอเรื่องราวแย่ๆขนาดนี้ด้วยอะครับพ่อ
นั่นน่ะสิ พ่อกับแม่ก็ <sighs> สงสารมิ้นมากไม่รู้จะทำยังไงถ้าเกิดว่าพ่อรวยมีเงินเยอะๆพ่อจะรับมิ้นมาเป็นลูกบุญธรรมเลยแต่พ่อเองก็ไม่ได้มีกำลังมากขนาดนั้น
แล้วแบบนี้ ญาติมิ้นล่ะครับพ่อ
เห็นว่าไม่มีนะตั้งแต่พ่อเป็นเพื่อนกับพ่อแม่มิ้นมาก็ไม่เคยเห็นพ่อแม่มิ้นมีญาติที่ไหนเห็นว่าพ่อแม่ของทั้งสองคนก็เสียชีวิตไปนานแล้ว
งั้นแล้วต่อจากนี้มิ้นจะทำไงล่ะครับ
เอ้ย เรื่องนั้นพ่อก็คงช่วยได้เท่าที่พ่อช่วยได้อะลูกพ่อเองก็ได้แต่เป็นห่วงมิ้นนั่นแหละตอนนี้เห็นว่าบ้านของมิ้นที่อยู่ตอนเนี้ยก็ยังผ่อนไม่หมดด้วยแล้วเด็กตัวแค่นี้จะไปเอาเงินที่ไหนมาผ่อนทั้งบ้านทั้งดูแลตัวเองไหนจะไปโรงเรียนอีก
พ่อเราช่วยอะไรมิ้นไม่ได้เลยเหรอครับ
เฮ้ยพ่อช่วยได้พ่อก็อยากจะช่วยเพราะว่ามิ้นก็คงต้อง เลิกเรียนแล้วก็หางานทำแล้วละมั้ง
แต่ว่าผมเคยคุยกับมิ้นนะคะพ่อว่ามิ้นเขาตั้งใจจะเรียนหนังสือให้จบอ่ะเพราะว่าพ่อแม่เขาอยากให้เขาเรียนให้จบ
เอ้ยเรื่องนั้นพ่อก็เคยได้ยินมาเหมือนกันแต่ทำไงได้อะ
เออ มิ้น ฉันจะช่วยอะไรเธอได้บ้างไหมเนี่ย
หนังฟีฟาย The Series มาทุกวัน 17 นาฬิกา ทางเพจ N NEXT แล้วก็ทาง YouTube N NEXT CH ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เอ้ยนี่เธอหยุดคุยกันก่อนดิ
เออฉันเหรอคะ
เฮ้ยแถวนี้มันมีใครที่ไหนก็มีแต่เธอคนเดียวนี่
เออว่าแต่มีอะไรจะคุยกับฉันเหรอคะ
นี่ ได้ข่าวว่าชื่อมิ้นเหรอ
เออใช่ค่ะ
เพิ่งย้ายมาโรงเรียนนี้ตอนม.4 นี้สินะ
เออก็ใช่ค่ะ
แนะนำตัวอีกทีแล้วกันฉันชื่อว่ายาโตะเป็นลูกของผอ.โรงเรียนนี้แหละ
เออเข้าใจแล้วค่ะ
ได้ข่าวมาว่าพ่อแม่เพิ่งตายงั้นเหรอ
เออ
ยังไงก็แสดงความเสียใจด้วยนะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวและยังไม่พอได้ข่าวว่าบ้านที่เธออยู่ตอนนี้ก็กำลังจะถูกยึดงั้นเหรอ
เออทำไมถึงได้รู้เรื่องราวของฉันเยอะจัง
นี่พ่อของฉันน่ะมีเส้นสายเยอะฉันที่เป็นลูกก็ต้องมีเส้นสายเยอะเป็นธรรมดาแต่วันเนี้ยฉันมีทางออกมาเสนอให้เธอนะ
เออทางออกงั้นเหรอคะ
อืม ก็ถ้าเอาตรงๆง่ายๆมาเป็นผู้หญิงของฉันไหมล่ะแล้วเดี๋ยวฉันจะให้เงินเดือนเธอเอง
เออไม่ค่ะ ฉันไม่ทำอะไรแบบนั้นแน่
<laughs> ไอ้ผู้หญิงใหม่ๆแบบเธอเนี่ยฉันชอบจริงเลยฉันจะเอามาให้ได้เลยคอยดูเหอะแต่เอาเป็นว่าฉันเป็นคนไม่ชอบทำอะไรกับผู้หญิงที่ไม่เต็มใจฉันจะรอวันที่เธอเต็มใจแล้วกันเอาอย่างงี้ฉันสัญญาแค่มาเป็นผู้หญิงของฉันคอยอยู่ข้างๆฉันไปก่อนฉันจะให้เธอเรียนที่นี่ฟรีไม่ต้องจ่ายค่าเทอมแต่ว่าถ้าเธออยากได้เงินเดือนก็ต้องยอมไปนอนกับฉันนะ
ฉันมีทุนเรียนฟรีอยู่แล้วนะคะ
นี่อย่าลืมดิทุนของเธออะมันมาจากพ่อฉันนะ
เออ
<laughs> ถ้างั้นเอาไปคิดดีๆแล้วกัน ใหญ่มิ้นกลับบ้านไปก่อนแล้วเหรอเนี่ย
ขอโทษค่ะ
อ่ะขอโทษฉันเหรอทำอะไรผิดอ่ะ
เออไม่ใช่ค่ะ แค่อยากจะคุยด้วยนะคะ
อ๋ออ๋อคุยกับฉันน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ คืออยากจะมาขอบคุณเรื่องเมื่อวานที่ช่วยฉันจากสองคนแม่ลูกนั้นนะคะ
อ๋อเธอที่โดนไอ้ป้าแปลกๆนั่นกวนใช่ไหมไม่เป็นไรหรอกอย่าคิดมาก
เออไม่ได้ค่ะ ยังไงก็อยากจะตอบแทนสักหน่อยนะคะ
นี่เรื่องแค่นั้นเองไม่ต้องคิดมากจริงไม่ต้องตอบแทนฉันหรอก
ยังไงขอเลี้ยงเป็นไอติมสักอันหนึ่งได้ไหมคะ
เออไม่ต้องจริงๆนะ
นะคะ อยากจะเลี้ยงจริงๆค่ะ
เออให้งั้นก็ได้ให้งั้นพรุ่งนี้ก่อนละกันนะพอดีวันนี้ฉันต้องรีบกลับบ้านอ่ะ
เออได้ค่ะ พรุ่งนี้จะซื้อไอติมมาให้นะคะ เออแล้วว่าแต่ชื่ออะไรเหรอคะ
อ๋อฉันชื่อเอิร์ธนะอยู่ม.4ห้องหนึ่งอ่ะ
เออฉันชื่อแตงโมนะคะ อยู่ม.4 เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ห้อง4ค่ะ
อืมฉันพอรู้จักเธออยู่อ่ะเธอผู้ชายชอบเยอะเลยนี่ผู้ชายห้องฉันอ่ะเอาแต่พูดให้ฉันได้ยินว่าอุ้ยแตงโมห้องสีน่ารักมากแบบนี้ทั้งห้องเลยอ่ะ
เออจริงเหรอคะ
<laughs> อืมเออถ้ายังไงเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะฉันต้องรีบกลับบ้าน
เออคือว่ามีอีกเรื่องที่อยากจะรู้ให้ได้อะค่ะ
อืม เรื่องที่อยากจะรู้ให้ได้งั้นเหรอ
เออใช่ค่ะ อยากจะรู้ว่า เออเอิร์ธมีแฟนหรือยังเหรอคะ
อืมไม่น่ามีนะคงยังไม่น่าได้เป็นอะไรกันอ่ะ
เออหมายความว่ามีคนคุยแล้วเหรอคะ
อืมไม่รู้สิไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันเหมือนกันไม่รู้ว่าเขาคิดเหมือนฉันไหมอ่ะ <laughs> แต่ก็ช่างมันเถอะตอนนี้ยังไม่สำคัญอ่ะเออยังไงฉันขอตัวไปก่อนนะ
เออค่ะ แล้วเจอกันนะคะ เฮ้ยช่วยไม่ได้ ชอบนายไปแล้วนี่นะ